สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องชาว eBay นะคะ วันนี้มีคำถามจากน้องนิวัฒน์ค่ะ น้องนิวัฒน์ถามพี่เอมาว่า ถ้าเรายังไม่มี feedback นะคะ เราขายสินค้าชิ้นแรกให้ออกได้ยังไง ขอปรบมืออีกนิดนึงนะ รู้เลย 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 น้องนิวัฒน์เพิ่งเริ่มขายสินค้าใหม่บน eBay ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่อยากจะบอกน้องนิวัฒน์ก่อนค่ะว่า การที่เราไม่มี feedback แล้วเราขายสินค้าชิ้นแรกเลยบน eBay เนี่ย แล้วจะให้มันโซได้เนี่ย มันยากนะ มันยากมาก เพราะอะไร feedback คือความน่าเชื่อถือบน eBay ค่ะ ฉะนั้นถ้าเราอ่ะยังไม่มี feedback แล้วถามกลับไปว่าเราจะขายได้อย่างไร เพราะอะไรคะ ลูกค้าเขายังไม่รู้จักเราเลย ถูกไหม เขาอ่ะจะกล้าที่จะซื้อสินค้าของเรา กล้าที่จะจ่ายเงิน กล้าที่จะเสี่ยงกับเราไหมอ่ะ ใช่ไหม ฉะนั้นก่อนอื่นเลย พี่เออยากจะแนะนำน้องนิวัฒน์ก่อนค่ะว่า ก่อนที่เราจะเป็นผู้ขายที่ดีบน eBay ได้นั้น เราจะต้องเรียนรู้ก่อนค่ะว่า Top-rated Seller บน eBay เขาบริการและ service อย่างไร เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะคะ เราก็รู้ได้จากการที่เราเนี่ยจะต้องเป็น Buyer คือเราต้องซื้อสินค้าบน eBay ก่อนค่ะ การที่เราซื้อสินค้าบน eBay จะทำให้เราเนี่ยได้ feedback เมื่อเราได้ feedback นั่นแหละค่ะ มันเกิดความน่าเชื่อถือแล้ว อย่างน้อยนะคะ เรามี feedback สัก สามสิบ ยี่สิบถึงสามสิบ feedback นะคะ จากการที่เราได้ซื้อและ เราได้เรียนรู้และว่า Seller Top Rated Seller เนี่ยบริการเราอย่างไร เราฝึกสังเกต ฝึกการให้บริการของเขา เราดูสินค้าที่เราได้รับแล้วเนี่ย เขาส่งมาให้เราเนี่ยแบบไหน เขาให้ feedback เราแบบไหนนะคะ เราเรียนรู้ เราดูวิธีการต่างๆแบบนี้ พอวันที่เราเริ่มลงขายสินค้า ลูกค้าจะซื้อสินค้าของเราแบบง่ายๆเลยค่ะนะคะ และเราจะเป็นนักขายแบบมืออาชีพได้ โดยการที่เราจะบริการเหมือนกับ Top-rated Seller บน eBay ค่ะ เราต้องฝึกที่จะเรียนรู้กับคนสำเร็จก่อนค่ะ แล้ววันหนึ่งเราก็จะเป็น Top-rated Seller บน eBay ได้ค่ะ สินค้าที่เราขายก็จะโซโซโซนะคะ พี่เอขอบคุณคำถามสำหรับน้องนิวัฒน์มากๆเลยค่ะ ฉะนั้นเพื่อนๆชาว eBay ทุกคนนะคะ ถ้าใครอยากมีคำถามสงสัยในการทำธุรกิจบน eBay สามารถพิมพ์คำถามเข้ามาถามพี่เอได้ในช่องทางของ Facebook Fanpage เรียน eBay กับครูเอ AB ebay ค่ะ หรือเป็นเพื่อนกับพี่เอใน ไลน์ นะคะ พิมพ์ ไลน์ แอด พิมพ์ตัว แอด แล้วก็ ABebay รับพี่เอเป็นเพื่อน แล้วพี่เอจะมีคำถามตอบคำถามทุกๆคนให้ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวความสำเร็จบน eBay ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ